ครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ในรายการ Crazy Game Content นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่อง หนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรกับ FIFA บ้างนะครับ เป็นไงไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับผมพอเราเข้ามาในเกมเนาะ ในเกม FIFA เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเจอเลยก็คือ Daily Login นะครับเอ่ออันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายหรอกนะครับ ก็คือ เข้ามาก็ล็อกอินนี่ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือในกลุ่มเขาจะรู้ว่าเออหนึ่งวันทำอะไรบ้าง แต่ผมอยากอยากทำคลิปนี้ครับว่า หนึ่งวันเนี่ยผมทำอะไรบ้างในเกมนี้จริงๆนะครับโอเคครับ ขั้นแรกนะผมพอหนึ่งวันมาแล้วเนี่ยผมต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับ FIFA นะครับหนึ่งเลยนะครับผมผมจะเข้าไปเล่นในส่วนของอีเวนต์ใหม่ของเขาทุกรอบนะครับไม่ว่าจะมาเป็นอีเวนต์ไหนเช่นอีเวนต์แรกคือ ที โอ ที วาย นะครับ นี่คืออีเวนต์ที่ผมพูดเลยว่าเราจะพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ นะครับผมก็คือผมก็จะเนี่ยจะเข้ามาเก็บ เรียกว่าอะไรครับผม ที โอ ที วาย Token แล้วก็ ที โอ ที วาย Point นะครับ มันจะมี Point อยู่นะครับ เอ ที เค Point นะครับ Attack Point ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมขออนุญาต พูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับผม เอ่อกิจกรรมเนี้ยมันจะมีอยู่ สาม ช่วงนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ จะมีในส่วนของถ้าใครอยากได้ตัว Attacker นะครับ อ่ะ คุณก็ ใช้ point สุ่มไปซะนะครับ point ได้จากการที่เราเล่นในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัว main skill game กับในส่วนของ match game นะครับ ก็คือก็จะให้เล่นปกติอะคือให้ยงให้ยิงนะครับผมอืมให้ยงให้ยิงให้ส่ง อันนี้ก็คือจะให้เราชนะทีมที่เขากำหนดมานะครับ อีเวนต์นี้นะครับค่อนข้างที่จะเออ ใช้โชคนิดนึงนะครับผมในการที่เราจะสุ่มนะครับ ซึ่งพอเราได้ในส่วนของ ที โอ ที วาย Token นะครับ จะได้จากการเล่นอันนี้แล้วนะครับผม ยังจะสามารถ เข้ามาสู่ของ Attacker นะครับไอ้ส่วนของ ที โอ ที วาย Token เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบนึงว่าได้จากไหนบ้างนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัว Attack Point นะครับนะครับผม เอามาเปิดพวกนี้ครับ นี่ฮะทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งนะครับผมก็ไม่อยากผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องคำนวณอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ ก็คือ เราเปิดได้ตัวไหนครับ เราก็ ให้ถึงเลย ถามว่าไอ้ตัวพวกนี้เราถึงแล้วสามารถเอาได้ไหม เช่นเราจะเอาวาลาโฮวิกเนี่ยอ่ะ กด to exchange เนี่ย ยังไม่ได้นะครับ เนื่องจากอะไรครับผม เนื่องจากนะฮะ เราไม่มี base ของเขานั่นเองครับ ถามว่า base เนี่ยมันคืออะไรก็คือไอ้การ์ดที่มันไม่เรืองแสงนะครับ เช่น พวกการ์ด nominee player ครับเนี่ย อันนี้ครับผม สมมติเราอยากได้วาลาโฮวิกใช่ไหมครับเขาแปดเจ็ดแน่นอนแปดหกนี่ฮะ นี่ครับวูฟ finishing ก็ดีอยู่นะครับ นี่ก็คือวาลาโฮวิกที่เราจะต้องใช้ ไปแลกแล้วก็ใช้อีก หนึ่งพันสองร้อย อี ที เค point ใช่ไหมครับ ในการไปแลก ก็นักเตะจากตรงนี้นะครับ ใช้วาลาโฮวิกก็เอาไป ซึ่งวิธีของผมก็คือถ้าคุณสุ่มตัวไหนเนี่ยก็ควรที่จะเออทำเขาซะนะครับ เพราะว่า มีประโยชน์นะครับผมเนี่ยฮะ นะครับผม เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา เอ ที เค Point ไปเปิดเพื่อไปไป exchange ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับผมมันใช้อีก หนึ่งพัน นะครับอ๋อไม่ใช่ หนึ่งพันสองร้อย หรอ ผมดูผิดอัน ผมดูผิดอันเหรอเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ผมอาจจะมึนไปนะครับ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งมันจะมี เอ ที เค Point กับ เอ ที เค Point เอ ที เค Starter Point นะครับ เอ ที เค Starter Point เนี่ยก็คือเอาไปแลกพวกเนี่ยครับ เอ ที เค Starter เนี่ยครับ เอาไปแลก เอ็มบัปเป้ เอาไปแลก เลวาน เมสซี่เนี่ยต้องคือหนักจริงๆครับ คือต้อง ถึงเท่าไหร่ครับผม ถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ ก็คือเก็บอันนี้มันได้แน่นอน ยี่สิบห้า อันนี้ก็อีกร้อยหนึ่ง สองร้อยยี่สิบห้านะถ้านับอันนี้นะครับ นี่ก็เป็น สามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า ครับ ปัญหาไหนอีก ก็นั่นแหละครับ รอ point มานั่นเองนะครับ ถ้าเติมนะครับ อืม นะครับผม ซึ่งนะครับผมเปิดได้ในส่วนของตัวชิเอซ่าครับ ก็อ่ะเอามาทำตรงนี้ได้นะครับ แล้วผมก็ได้อินโนเบเล่ด้วยนะ อิโมเบเล่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะคมนะฮะ นะครับ ก็สามารถเอามาแลกกันได้ คือหนึ่งวันเนี่ยผมเนี่ย จะทำการเข้ามาเล่นในส่วนของพวกนี้บ่อยนะครับ นี่ฮะ เล่นเก็บมันนะครับ ต่อมาครับผมสิ่งที่ผมทำนะครับผม ซึ่งนี่จะสามารถทำได้ตอนต้นต้นของต้นต้นเกมเท่านั้นแหละนะครับ เพราะว่าผมว่า นานๆไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้ฟีฟ่าบ่อยขนาดนั้นสมัยก่อนเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะ อันนี้นะครับ ในส่วนของตัวลีกทัวร์ครับ อันนี้โคตรสำคัญเลย ขอพูดเลยว่าต้องเล่นทุกคนนะครับ ใช่ครับ ถามว่าเพื่ออะไรครับลีกทัวร์เนี้ย มีประโยชน์กับเราในช่วงต้นๆเกมนะครับ เพราะว่า เราจะสามารถเอาพวก point ของลีกทัวร์เป็นแลกพวกนี้ได้ครับ เนี่ย สมมติ คุณอยากเอสัปดาห์อีกสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นในส่วนของตัวโจต้านะครับ ก็เอามาใช้มาแลกได้นะ แต่สัปดาห์นี้ผมไม่ค่อยชอบ ก็ต้องรออีกกี่วันครับ เราก็ต้องรออีกในส่วนอีกสิบวันนะครับ ถึงจะเปลี่ยนตัวละครมาให้เราแลกนะครับ เออนี่ผมไม่มั่นใจว่าจะหายไหม แต่ถ้าใครชอบเดอพอก็แลกเดอพอ ใครชอบใครขาดตำแหน่งไหนก็ เออสุดแล้วแต่ท่านเลยครับ จะเอา จะจะแลกเพื่อไปขาย จะแลกเพื่อทำอะไรก็เอาไปครับ นะครับผม นี่คืออันที่สองนะครับ อันที่สามนะครับผมที่ผมทำนะฮะ ก็คือในส่วนของการทำ quest ที่เขาบอก คือ quest ตอนนี้เนี่ยผมขอโทษนะ ขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เล่นหมดแล้วนะครับ ผมเล่นหมดแล้วนะครับนี่ครับ คือถ้าเราเล่นครบเนี่ยมันจะขึ้น Daily Reward นะครับ อันนี้จะเป็นวันนะครับ มันจะอย่าง progress นะครับ มันจะถ้าเต็มร้อยแล้วเนี่ยคือไม่มีอะไรให้เราทำตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือรอวันต่อไปเลยนะครับ weekly reward แต่ตัวนี้ก็ยังงงนะครับว่าอ้าวหายังไงก็เราเล่นเป็นสัปดาห์ครับ แล้วก็เก็บให้ถึงเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแจกในส่วนของพวก เอ่อ พวก gem skill boost ห้าพัน FIFA Coin หรือ หรือในส่วนของ Star Pass Credit นะครับ นะครับ ซึ่ง Star Pass Credit ก็จะขึ้นในข้อที่สี่ของผมที่ผมทำนะครับ ก็คือการ เล่นเพื่อได้ Star Pass นะครับผม มันอาจจะลำบากมากๆนะผมสำหรับคนที่ไม่ได้ค่อยเติมเกมนี้นะครับ ถามว่า Star Pass เนี่ยมันได้อะไรก็นี่แหละครับ เช่นเนี่ยผมเออเนี่ย Star Pass เนี่ยจะได้เนี่ยเห็นไหมครับ ที โอ ที วาย Tech Point เนี่ยเออ โทเค็นสิเออ นะครับ นี่ยังไม่รู้มันคืออะไร Training Transfer Item นะครับ แต่มันต้องมีประโยชน์ คือเอ่อตอนนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้เติมนะครับ ก็คือ เนี่ยครับ เราก็ต้องเล่น เล่นไปให้จบเลยฮะเนี่ยครับ ซึ่งมันสี่สิบสองวันนะครับ คือต้องค่อนข้างขยันเลย นะครับ เพื่อได้เปตินะครับ นะครับ ซึ่งก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ ถ้าจะไม่ที่จะไม่ทันนะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับ แต่ถ้าเราเติมเจ็ดร้อยเนี่ย คุณก็จะได้เลยนะครับ หมดเลย นะครับ ซึ่งถามว่า ถ้าเราเติมแค่สามร้อยเนี่ย ไอ้เจ้าตัว เอ่อ Star Star Pass Credit ได้ยังไงบ้างหนึ่งนะครับ คือไอ้พวกไอ้เนี่ยครับ ไอ้พวก Daily Reward เนี่ยมันได้ Star Pass Credit ด้วยนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะได้นะ อันนี้ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มีเอ๊ะมีเนี่ยเห็นไหมครับ ได้นะครับ ก็ถ้าครบร้อยก็จะได้สองร้อยเลยนะครับ อืมฮึ เห็นไหมฮะ อ่า ส่วน ไอ้ตัวนี้ก็จะได้เพิ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆห้าร้อยเครดิตเนาะห้าร้อยเครดิตก็นั่นแหละ ก็ได้ประมาณ สองรอบมั้งนะครับ อืม ต่อมาครับผม ผมก็ต้องในส่วนของ Mobile Master Part โฟร์ ครับ ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นสายฟรีจะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า เอ่อนักเตะของเราเนี่ยที่เราได้มาคือเราไม่ได้ทุกวันครับ เราได้แค่บางวันเท่านั้น เช่น เอ่อเนี่ยเขาบอกว่าเราทำอะไรก็ต้องทำให้หมดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็จะเสียประโยชน์กับเราเองนะ ไม่มีเสียประโยชน์เลย ส่วนไอ้พวกนี้นะครับ ไอ้พวก เอ่อ พวก วี เอส Attack Head to Head หรืออะไรอีกเนี่ย คือ ก็เออไม่ค่อยได้ทำเนาะ นะฮะ แต่นะครับ Star Point Credit เนี่ย Star Pass Credit ไม่ได้มีแค่ในส่วนตรงนี้อย่างเดียวนะครับ เราสามารถไปเล่น พวก วี เอส Attack หรือ Head to Head นะครับ เพื่อที่จะเอาในส่วนของ Star Pass Credit ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของ วี เอส Attack ก็ได้ทีละ แปด ใช่ไหม นะครับ ถ้าข้อมูลผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่ผิด แปด นะครับ ส่วนถ้าเป็น Head to Head จะได้ สิบหก นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ น้อยมากๆนะครับ เพราะว่า เอผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเออมัน เนาะเกมเขามีลิขสิทธิ์นะครับ ก็ เรื่องจิกๆน้อยๆก็ปล่อยเข้าไปเถอะนะครับ ต่อมาครับผมสิ่งสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะทำ พอเข้าเกมมานะครับ ก็คือการเข้าที่ Common นะครับ ไปที่ All Pack ฮะแล้วกด Free Pack ครับผม อันนี้คือสิ่งที่ผมทำทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเออมัน มันเป็นของฟรี สมัยก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีให้มาเปิดเป็นเงินนี่แหละ ทีละแสนสองแสนสามแสนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะอะไรไม่รู้นะฮะ หรือก็จะมาเข้าในส่วนของตัว Daily Training ตัวนี้ผมก็คือ ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นนะครับ เพราะว่าเออ มัน เขาเรียกว่าอะไรครับ มันได้เงินนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้พวก point อะไรผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นนะฮะ ไอ้ส่วนตัว ที โอ ที ดับเบิลยู อันเนี้ยคือเงียบกริบเลยครับ Team of the Week เนี่ย คือมันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์เองอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้นักเตะ แปดสิบถึงเก้าสิบสอง โอ วี อาร์ นะครับ มันน้อยมากๆ แล้วก็นักเตะที่เอามาให้เนี่ยคือ อย่างดิเซโก้เงี้ย โอ้โห คุ้มไหม เด็กนี่ ดีนใช่ไหมครับ ผมอ่านอ่านอ่านเลขผิดเนี่ยจิกกี้อะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ นี่ ซีเอ็กฮาคิมซีเอ็กครับ แล้วก็ส่วนเวอร์ตี้นะครับ มันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับ คือนักเตะแต่ละตัวเนี้ยคือค่อนข้างที่จะออกยากเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ในส่วนของตัว เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า เนี่ย แม่งก็ หนึ่งจุดสี่ แล้วอ่ะ คุณมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในการที่จะได้ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบหก หรือถ้าโชคเฮี้ยจริงเนี่ย ก็ได้ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือ หกสิบห้าถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้เก็บตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับ นะครับผมมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ เป็นสิ่งสุดท้ายเนาะที่ผมจะเข้ามาทำ นะครับผม ส่วนในการดูทีมของผมเป็นยังไง ก็มีมูลค่าเท่าไหร่ก็จะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เออ นี่ผมเพิ่งสุ่มได้ นี่ผมซื้อมานะครับ ก็นักเตะพวกนี้นี่ผมไม่ได้เติมเลยนะครับ อืม อือฮึไอ้ข้างหน้าที่เติมไปก็นั่นแหละครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาพูดในส่วนของตัวเอ่อ การเล่นระบบเล่นเกมนี้โดยรวมนะครับผมก็คือจะมาพูดให้ฟังกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปหนึ่งวันนะครับ ซึ่งคนหลายอาจจะรู้นะครับ แต่แบบถ้าเป็นสไตล์ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับหนึ่งวันเก็บ quest ให้ครบเล่น live event ให้ครบนะครับ เออลืมไปครับ ก่อนที่จะจบคลิปฮะ มันมีในส่วนของ Challenge Mode ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะได้ เอ ที เค Point ด้วยครับ มีประโยชน์นะครับ มันจะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์มั้งใช่ไหม ใช่ครับ ไม่ก็เสาร์อาทิตย์ไม่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จะเปิดให้มาเล่นเพื่อเอา เอ ที เค Point นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ ผมเล่นไปแล้วนะครับ ถ้าจะกดเล่นให้กดตรงขวานี่นะครับไอ Daily Limit Reach เนี่ย นะครับให้กดตรงนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิป หนึ่ง วันในเกม FIFA Online FIFA Mobile สองพันยี่สิบสอง ก็ ผมก็ทำประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่อาจจะรู้แล้วก็ขอประทานอภัยนะครับ แล้วก็ให้มาดู ประมาณว่าเออหนึ่งวันต้องทำอะไรบ้างครับสายฟรีเนาะคือถ้าเป็นสายเติมเนี่ยคือจะมีได้ทำเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นสายฟรีอย่างพวกเราเนี่ยก็คือต้องต้องประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าหนึ่งวันนะฮะ ก็นั่นแหละครับนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ